อยู่คนเดียวพี่ออยน่าจะถึงแล้วกำลังจอดรถมั้ง สวัสดีค่ะ ไม่ค่อยทำเท่าไหร่ เท่ากับเหลือแค่ตาขาว
น้ำเพชร อ้าว
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เพชรค่ะ
ไลฟ์อยู่เหรอ ว้าว หวานมาก
วันนี้แบบหวุ่นหวืนเป็นลุคดาราสาวมากินข้าวกับดาราสาว
เออ
แล้วเรา
หวานมากเลยเนาะ
เออ อ่ะ
เออ
<laughs> นี่เรามีใครอีก
เดี๋ยวมีคุณน้าคุณรัชชา
ไม่รักสักคนเลยสายน่ะ
ใช่ จริงเหรอ
อืม หรือเป็นเพราะเราแบบไม่ใช่รุ่นพี่ไม่ใช่ตัวแม่วะ
เขาเมื่อกี้เขายังโทรมาอยู่เลยนะ หนูอาจจะไม่ค่อย famous หรือเปล่า
จริงเหรอ จริงหนูว่าหนูเฟมัสแล้วแต่อาจจะ
หนูมีเพื่อนเขายัง
ยัง
ไม่มีเพื่อนมันรับไม่ได้ไง ให้น้ำเพชรถ่าย
โทรในอินสตาแกรมเนาะ
รีวิวให้หน่อยดีกว่า
รีวิวอะไรเขามีค่าตัวนะ
ถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายให้เรา ถ่ายเราอะแค่เป็นตากล้องให้เฉยๆอะคิดตังค์เหรอ
อ๋อ ถ่ายให้เธอเหรอ
อืม
ก็คิดอยู่นะ
เนาะ เฮ้ย iPhone สิบสามมันดีอย่างนี้นี่เอง
ใช่มันมันฉ่ำอย่างนี้ได้ยังใกล้ได้ยัง
ใกล้แล้วได้หนึ่งเทราไบต์ด้วย
แล้วคิวไปอยู่ จริงเหรอหนึ่งเทราไบต์เลยเหรอ
อืม
เออ เลิศนะ
แต่ถ้าเกิดเอาห้าสองหนึ่งก็ได้เลยห้าหนึ่งสองก็ได้เลย
ได้เลย แต่จะเอาหนึ่งเทราไบต์
เท่านั้น อร่อยปะ
อร่อยนะ
เดี๋ยวเราสั่งเดี๋ยวสั่ง
เออลิปอย่างดีติดหลอดยิ่งกว่า
เหรอ
มีในเฟซเหรอ เออ
เราจะถ่ายยังไงดีเนาะให้มันแบบ
วันนี้ไป วันนี้ต้องไปต่อนะ ไปแดนต่อใช่ไหม
ได้แดน
พูดได้ชื่นใจว่าจะไปอ่ะ
ไปที่ไหนอะหมอลำด้วยต้องหมอลำเท่านั้นด้วยเหรอ
ใช่ ไม่เราไปเน้นขายยำแต่เราไปเต้นด้านหลังไง มีโซนของเรามีเครื่องดื่มของเรา
หมายถึงว่าถ้าเกิด เป็นเครื่องดื่มอะไรสปาร์กิ้งไว้
เป็นเครื่องดื่ม เป็นเครื่องดื่มในส่วนของ ยอดข้าวหมัก ในรูปแบบกระป๋องที่เป็นยี่ห้อของเสือ
ที่ เสียดาย หรอแล้วทำไมวันนี้เตยไม่มาหรอ
อืม เตยอยู่บ้าน เตยมีเรื่องเครียด เพราะว่าเตยต้องรับมือกันเป็นคนดังไง
จริงเหรอเตยมาอะไรเครียดเนาะกับการเป็นคนดัง
ใช่งานมันเข้าพองานเข้ามันก็จะมีเรื่องของสัญญงสัญญาอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
แต่ชีเครียดไปหน่อย แต่โชคดีที่เพชรอะสามารถ
มุก
handling holding กับเรื่องนี้ไว้ได้
เออ เก่งเนาะ
ใช่เพราะเพชรค่อนข้างจะอ่านมาหลายเล่มแล้ว อ่านจากพี่ออยบ้างอะไรบ้าง อีกแป๊บนึงจะมีเครื่องหมาย verify แล้วนะ
ใกล้ยัง
ไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ขอไปยัง
ขอไปแล้ว ได้ไหมคิดว่าได้ชัวร์ปะ
ได้แหละมันไม่จะไม่ได้อ่ะ
เออ
มันเป็นยาสระผมเว้ยรีวิวไว้นะเดี๋ยวไปสั่งนะ เอาอันเนี้ยค่ะ
นะคะ สาวเขารีวิวยาสระผม
แม่ค้าไม่อยู่
เตยจะไปใช่ป่ะงั้นก็ต้องเจอเลย อืม
ต้องขอเข้ากล้องน้องน้ำเพชรหน่อยนะคะเผื่อจะได้เป็นคนโด่งคนดังบ้าง
และคิ้วอ่ะ
ชื่อออยนะคะออยจุฑามาศค่ะลองทำไมมันเป็นหน้ามันซีดขนาดนั้นวะ หรือว่าหน้า เอ้ยทำไมของหนูมันแน่นมากเลยอะ
น่า
ทำไมคิ้ว
ไม่มันติดคิ้วโก่งจะหนูไปบ้า
ทำไมมันโก่งจังอะ มันโก่งอะ
มันน่าจะอิงตามคิ้วคน คนแรกเออ
เจ้าของโทรศัพท์หมอ มันโก่งนะ
อิงตาม
เนี่ยดูคิ้วดิ ไม่ละไม่ละ
ก็ไม่เท่าไหร่เออไม่เท่าไหร่
เมื่อกี้โก่ง อ่ะสั่งน้ำเดี๋ยวมา
ใช่พี่เตยจีวอนบินไป คงไม่ลืมราคาโทรศัพท์เครื่องใหม่ค่อนข้างจะแพงเนาะ ฟิลเตอร์เลือกคนละหนึ่ง เปรี้ยว คิ้วสองชั้นไปอีกนะเยออย ลูกคอพี่เพชรไม่เคยลูกคอคือลูกกระเดือกเหรอ อย่างนั้น ฉัน อ้าวมีแก้วเล็กแก้วใหญ่ด้วยเหรอ
เอาธรรมดาไม่ใช่ธรรมดาค่ะ
น้องไม่เคยรู้มาก่อน
เนี่ยคุณพระชามาแล้ว
ไปไหนแล้ว วันนี้ดีใจมากแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่จะได้มากินข้าวกับรุ่นพี่แกน Top ไฟว์ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบ เนาะ
มันจะถ่ายตรงไหนสวยวะพี่ว่า
จะมุมไหนดี
รู้ในห้อง
ในนั้นแสงน่าจะน้อยแต่ถ้าข้างนอก นั่งโซนนอกหรือโซนในอะ
ไม่รู้
รับงานอวยพรนะคะ ดี เอ็ม ได้เลยที่ผู้จัดการค่ะอยู่ที่ไบโอนะคะ เพราะว่าถ้าทักมาหาเพชรไม่น่าจะเห็นข้อความข้อความมันรันเยอะไปหน่อย
ทักมาจ้างงานได้นะคะ ไอ จี ชื่อจุฑามาศค่ะ
จริงนี่
J U T H A M A S ค่ะ ทักมาจ้างได้
พี่ออยก็รับนะคะรับ Happy Birthday นะ
รับ Happy Birthday คิวโก้งนะ
<laughs>
Happy Birthday
เออจ้างห้าร้อยเล่นให้เลยห้าหมื่นเนาะ
จริง จ้างมาเถอะ
อุดเขารักฉันน่ะเออ
ขอแค่จ้าง
ไปค่ะเตรียมตัวบอกในด้อมในทุกที่เลยว่าน้ำเพชรจะไปงานหมอลำคืนนี้ นะให้โลกรู้ไปเลยไม่ว่าจะเพจไหนก็ตาม เออ
ตั้งแต่ใส่ต้องเพราะแหวนเพราะใส่กำไรนี้บ้างมาเลยปัง
เฮ้ยบ้าไม่ได้นะเป็นพรีเซนเตอร์แล้วนะ
หนูเหรอ อยากได้อยากซื้อต้องเท่าไหร่อ่ะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเดี๋ยวจะแบบอันนี้ให้
จุ๊บจิ๊บมาให้เหรอ
<laughs> อย่าเพิ่งพูดสิเดี๋ยวเขาไม่จ้าง <laughs> สปอนเซอร์ค่ายเน็ตต้องเข้านะจริงๆนะอยากได้ค่ายเน็ตสีเขียวแล้วเพราะรู้สึกตอนนี้ใช้สีแดงแล้วมันไม่ work เท่าไหร่ มันสีมันอันนี้ไปมันมันไม่เข้ากันอันนี้มันต้องเรียบหรูนิดนึงมะ
ม่วงเออ อะไรคะ
ไม่ใช่มังง่วงก็ม่วงได้ ไม่ใช่มังง่วงก็ม่วงได้นะ เออ มันเป็นสีม่วง แอดมินโดนตกไม่ไหวเป็นคนนะคะไม่ใช่ ตึกนะคะถึงจะตกได้โอ้ย ดีไม่พูดคำนั้นไปดราม่าแน่นอนโอเค อุ๊ย ดาราช่องวัน
กันมาหรือเปล่าเนี่ยนะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่พัชชาพลอยลันดา
มาไงอ่ะ
นั่งวินมาจากโรงแรม
เอ้าแต่งตัวไปไหนอ่ะ
ไปเต้นหมอลำใครเนี่ย
หรอกินข้าวเสร็จแล้วไปเต้นหมอลำต่อ
ใช่คุณซาร่าคุณซาร่าก็มา อุ้ยวันนี้รวมดาวมากเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เข้าไปดูสวัสดีค่ะ ยังไง
เราจองร้านไหนไว้เนี่ยไทยแลนด์
ตื่นเต้นมาก
โลมาเลยเควิเลจ
ไปไป
เควิเลจ
เย็นนั้นยังไม่ออกมาหรอ
เออเออ ได้ได้ส่งให้
ทิ้งไม่หกกล่องเนี่ย
อ่ะ อุ้ยเลยไม่ทันเข้าร้านเลยอ่ะเขาแบบตื่นเต้นฮือฮาแล้วนะน้ำเพชร
ฮือฮาเลยเหรอ
ได้เขาดูฮือฮากันเลยเรายังไม่ทันเข้าร้านเลย
ไหนอะจริงเหรอคนรู้จักเราเหรอ บ้า
เห็นไหมเขาฮือฮาเขาน้ำเพชรไตแลนด์แน่เลย
ไม่น่าไม่น่าจะเกี่ยวนะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคสมาฮาลาเฮเด
เนี่ยอะไรเรียก
พี่ออยชอบ
พ่อชอบ ทั้งหมดทั้งมวล
จะนั่งตรงไหน
อ๋อข้างนอกก็ได้ข้างในก็ดี
ค่ะแม่วันนี้ <laughs> ล้อเล่นค่ะ <laughs> ขีดเหรอ
เออ
ตรงนี้ก็ได้นะแต่ว่าก็จะอากาศแบบว่า ถ้าสิบต้องต่อโต๊ะเดี๋ยวหนูไปต่อโต๊ะฝั่งนู้นให้ได้ไหม
ได้
เพราะว่าอันนี้มันไม่พอ
โอเค
พี่ดูอ้วนลง ใบเตยไม่มาแต่ไปเจอที่งานหมอลำ
อ๋อ
ใช่แม่ ไปขายยำ
อ๋อ หนูเลยอะ พูดกับหนูเลยว่าแบบคนละยำ
คนละยำยัง
เคยไหมเคยมีคนพูดยัง
เพชรเอาคนละย
เหมือนเบียร์เหรอ
น้ำเพชรคนละยำ
น้ำเพชรคนละยำ
มันเหมือนด่ากันเลย
ไม่พี่พูดสั่งยำไงแบบน้ำเพชรคนละยำ
ใช่ค่ะ น้ำเพชรคนละยำ เอายำไหนอ่ะ
ฮะ
เออ
เอายำตีนไก่
<laughs>
อุ้ยเขาแต่งหน้าเต็มมากเลยนะคะเนี่ยแล้วดูหน้าพี่สิคะ
ให้พี่เจไดแต่งหน้าให้เลยนะ
โอเค
เออ ทำไมเก้าอี้ตักอันนี้เก้าอี้ต่อขาอีกได้ไหมคะเนี่ย
แม่นั่งไหน โอ้สบายจัง
มา
เดี๋ยวให้เขาเอาพัดลมให้
อ่ะนั่งนี่นะแต่บีบีเขานั่งนี่
โอ้โห เบบงเบบี
ข้างในมันจะนั่ง
อ่ะทุกคนแค่นี้เดี๋ยวเจอกันที่งานช่วงประมาณสองสามทุ่มนะ
หรือไม่เดี๋ยวให้เจ
เจอกันไปแน่ไปชัวร์ see you later บ๊ายบายค่ะ
พอเหรอ นั่งไงวะ